โอเค record เรียบร้อยนะครับ เป็น แบบฝึกหัดนะครับ ในบทที่ สามสิบสาม นะครับ ข้อ ยี่สิบสาม โจทย์บอกว่าอะไร กระแสมากที่สุดนะครับ ในตัวเก็บประจุ สองจุดสอง ไมโครฟารัดคือเท่าไหร่ครับให้หา iMax นั่นแหละนะครับ เมื่อ A นะครับแหล่งจ่ายไฟในอเมริกาเหนือ มี Vmax นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ ความ ความถี่นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์ A ข้อ B ถ้าเกิดเป็นแหล่งจ่ายไฟที่อยู่ในยุโรปนะครับ จะมี Vmax นะครับที่ สองร้อย เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ Vmax นะ ขอแก้หน่อยนะครับ โจทย์น่าจะผิด โจทย์ผิดโจทย์ผิด มันเป็น อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อาร์ เอ็ม เอส แก้โจทย์หน่อยนะครับ โอเค แก้โจทย์ เพราะว่า ความต่างศักย์ที่วัดได้โดยมิเตอร์เนี่ยมันคือ อาร์ เอ็ม เอส นะ อันนี้เป็น วี อาร์ ครับ เอ็ม เอส ใหญ่ไป นะ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อาร์ เอ็ม เอส นะจดผิดนะครับ แก้นิดหนึ่ง โอเค เอาข้อ A ก่อนนะครับเอาข้อ A ให้หา iMax เนาะให้หา iMax นะครับ iMax A นะครับให้หา iMax เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วย V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ ก็คือ Vmax เท่ากับ iMax แต่ในที่นี้เราคือตัวเก็บประจุครับ ก็คือ capacitive reactance นะครับ หรือ เอ็กซ์ ซี นั่นเอง เอ็กซ์ ซี โอเค ฝั่งซ้ายมือนะครับ Vmax ก็คือ square root สอง delta V R M S delta V R M S นะครับ แล้ว iMax ต้องการหา แล้วก็ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ซี ก็คือหนึ่งส่วน omega C นะครับ หนึ่งส่วน omega C อันนี้ก็ย้ายข้างหา iMax นะครับ เราจะได้ iMax เท่ากับนะครับ square root สอง delta V R M S แล้วก็ omega C นะครับ omega C omega คืออะไรสอง pi f omega คือสอง pi f ตรงนี้ก็จะเป็น square root สอง delta V R M S นะครับ omega ก็คือสอง pi f แล้วก็ C อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ก็แทนค่าได้แล้วนะครับ แทนค่าได้แล้ว เดี๋ยวจัดที่ก่อน นิด จัดที่จัดที่ ก็แทนค่านะครับ square root สอง delta V R M S ของอเมริกาเหนือ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็สอง พายนะครับ F ความถี่ก็คือหกสิบเฮิรตซ์ C ตัวเก็บประจุก็คือ สองจุดสอง ไมโครฟารัดนะครับ สองจุดสอง คูณสิบกำลังลบหกฟารัด โอเคกดเครื่องคิดเลขไปซ้อมกดนะครับ เป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมแปร์ เรียบร้อย ข้อ B ก็ทำ คล้ายๆกันนะครับข้อ B ก็ทำคล้ายๆกัน แต่เดี๋ยวข้อ B ขอใช้ สมการที่วิเคราะห์มาแล้วนะครับเอาไปชำก็แล้วกันนะครับ โอเค copy ตรงนี้มานะครับ คัดลอก ไปข้อ B วางนะครับ ปึ๊บ ความถี่ก็ไม่ใช่ละอันนี้ ข้อ B ข้อ B เป็นแหล่งกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า ที่อยู่ในยุโรปนะครับก็คือ Delta V R M S มีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ก็เหมือนบ้านเรา แล้วก็มีความถี่ครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ เราก็แทนค่าไปเลยสมการเราเรา derive มาแล้วนะครับเมื่อสักครู่ ก่อนหน้านี้ สองร้อยสี่สิบ ตรงนี้ก็แทน ห้าสิบเฮิร์ตซ์เข้าไป เสร็จแล้วกดเครื่องคิดเลขจะได้กระแสนะครับ สองร้อยสามสิบห้า มิลลิแอมแปร์อันนี้เป็น I max ในข้อ B นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค stop record.